สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย หลังจากยินเศร้าหาย พักใจจากเรื่องราว เลิกทำตัวเป็นคนโอหา หลังจากไม่สมเรื่องของความรัก มันคงไม่ใช่รักแท้ แค่ดอกบัว ที่ถวายพระ อาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนมือ นำน้อมถวายบูชา คงเป็นดอกบัวเบอร์สอง ที่อายขอ บุญ มา โอ้แม่ดอกบัวมือสอง ที่ลองขอกินเป็นยา หวังให้เธอรักษา หลังจาก ถวายพระ มา ขอให้ชีวิต ของผม คนนี้ รุ่งเรือง ผุดพองบัวขาว บัวโล กิน ได้หวาน เป็นยา ถึงแม้น้ำตาลไม่ได้เรียกพี่ ชีวิตมีเพียงเท่านี้ ใครหนอ จะมาสนใจ พอไม่ได้ร่ำรวย แม่ไม่ได้มีที่นา พี่ลุงป้านาอา ไม่มี แบ่งให้สักแปลง เหมือนดังโดนฟ้า แกล้ง ให้ มาละเล่ ทำงาน กลายเป็นคนรับจ้าง ทำงานหาเงิน ทุกวัน เมื่อไม่ได้ทำนา พี่เลย ต้องมา เป็นยาม ยืนรักษาความปลอดภัย รับจ้าง หาทางเยียวยา ชีวิต นี่คือการแก้ปัญหา ที่ท้าโถมมา เพราะความยากจน พี่เลยต้องมารับจ้าง ทำงาน เป็นคนใน เครื่องแบบ แต่ไม่ได้พกปืน หรือมีคำสั่งเหมือนดังเจ้านาย ไม่ได้เป็นผบทบ เป็นแค่รอปภ ใครหรือจะเข้าใจ หัวใจของรอปภ ได้ยินเสียงคำสั่งของเจ้านาย นั่นคือความสำคัญอย่างยิ่ง ต้องทำตามคำสั่งเจ้านาย นายใช้ให้ทำอะไร บทสองแปดรับทราบ ขอบคุณครับเจ้านาย นะครับ หัวใจ รอปอพอ มีไหม น้อ สาวไหนสน ใจ มีไหมครับสาวไหนสนใจเนาะ ก็ชีวิต ผ่านมาก็ หมื่นกว่าปีแล้วเอ้ยหมื่นกว่าวันครับแหมหมื่นกว่าปีนี่คงจะเป็นฟอสซิลแล้วไว้เลยเราเล่นอย่างนะครับนะแม่แค่หมื่นกว่าวันเองนะครับนะก็มีชีวิตรอดมาอยู่ได้ถึงหมื่นกว่าวันก็ ถือว่า สุดยอดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการกินด้วยการดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็การไม่ประมาทด้วยนะครับนะ การ ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเราไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับ บนสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่พาเราไปไหนเคลื่อนที่ไวแต่แฝงไว้ด้วยความ บาดเจ็บนะครับเนาะ เพราะถ้าเราขับขี่ไม่ดีหรือไม่รู้กฎจราจรหรือว่าขับไม่แข็งพอพอจะออกไปก็ มันจะเท่ากับกลายเป็น พาร่างกายตัวเองไปเสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับ เพราะ ร่างกายของเราบางทีบาดเจ็บแล้วก็สามารถฟื้นตัวรักษาคืนหายได้ บางครั้งก็บางอย่างก็มันไม่อาจสามารถที่จะรักษาให้ฟื้นคืนกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ มันจะขึ้นชื่อว่า เราจะกลายเป็นคน พิการนะครับคือไม่ครบองค์ประกอบนะครับร่างกาย ไร้ ซึ่งสมรรถภาพในการทำงานหรือการดำรงชีวิตของแต่ละอย่างในส่วนต่างๆนะครับ เป็นกระดูกหัก ก็ไม่สามารถยกของหนักๆนี่ก็พูดมากว่าอะไรยังไงก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับมาครับวันนี้ที่โยก็มีเท่านี้นะครับกินข้าวไปแล้วก็กิน นี่นะครับ นี่ที่อยากกินวันนี้คือเห็ดหูหนูนะครับนะ นี่หวานยาผักยา ผัก ก็ จะออกมันมันฝาดฝาดนะ ถ้าใครชิมรสชาติดื่มด่ำที่แท้จริงจะพบว่ามันมีความหวาน ติดอยู่นิดๆที่ปลายลิ้น นะครับ มาครับคลิปนี้ก็ว่าอะไรฮะ การจะมีเสียงดังมากนะ เนาะ อือหือ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้ากำลังเข้ามานะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไปตกทางไหนบ้าง ก็มาครับ นี่ก็มีเท่านี้ครับ กินข้าวกับผมครับทิดโยนะครับเนาะ อืม อือหือ นะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้าง นะครับ มาครับ บ๊ายบาย เป็นหัวใจดอกบัว ขาวที่ไหน กลาง บึง ครับดอกบัวขาวกลางบึงนะครับเนาะ เป็นดังเช่น ดอกบัวขาว ที่อยู่กลาง บึง